ถูกฟ้องคดีแชร์เนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไง มีทางออกทางไหนบ้าง ฟังคลิปนี้จนจบคุณจะได้คำตอบอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw อยู่ในช่วงของข้อกฎหมายน่ารู้นะครับแชร์เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนไทยนิยมเล่นกันมากเลยนะครับตั้งแต่สมัยอดีตแล้วแล้วปัจจุบันเนี่ยการเล่นแชร์ก็พัฒนาไปสู่การเล่นแชร์ออนไลน์ไม่ว่าจะผ่าน Facebook ทาง ไลน์ Instagram ที่จะมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เล่นแชร์ประมูลวงแชร์กันเนี่ยเป็นที่เห็นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ
และพอเล่นกันไปเล่นกันมาสุดท้ายก็มักจะเกิดปัญหากันอยู่บ่อยครั้งมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกแชร์เบี้ยวท้าวแชร์ล่มนะครับแล้วก็จะมีคดีต่างๆมาฟ้องสู่ศาลไม่ว่าจะเป็นท้าวแชร์ฟ้องหรือลูกแชร์ฟ้อง
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเกิดปัญหาถูกท้าวแชร์ฟ้อง ถูกลูกแชร์ฟ้องนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นตัวท้าวเองคุณจะเป็นลูกแชร์เนี่ยพอถูกฟ้องแล้วเนี่ยมีแนวทางการต่อสู้คดีไหมแนวทางการแก้ไขปัญหาเป็นยังไงทั้งนี้ผมจะยกเป็นสองกรณีนะครับคือกรณีลูกแชร์ถูกฟ้องกับกรณีท้าวแชร์ถูกฟ้องเพราะว่าข้อกฎหมายที่ใช้เนี่ยมันไม่เหมือนกันมาพูดถึงกรณีแรกก่อนกรณีลูกแชร์ถูกฟ้องนะครับกรณีลูกแชร์ถูกฟ้องเนี่ยพูดตามตรงว่าง่ายครับค่อนข้างที่จะสบายสบายเลยเพราะว่าวงแชร์ในทุกวันเนี่ยที่มันเกิดเป็นปัญหาฟ้องร้องคดีขึ้นมาเนี่ยเป็นวงแชร์ที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละเป็นวงแชร์ที่จัดตั้งขึ้นแล้วฝ่าฝืนพรบการเล่นแชร์ทั้งนั้นนะครับการเล่นแชร์เนี่ยกฎหมายเขาบอกว่าคนหนึ่งตั้งได้ไม่เกินสามวงมีคนเล่นรวมได้ไม่เกินสามสิบมือนะครับไม่ใช่สามสิบคนนะสามสิบมือนะครับวงเงินทุกวงแชร์รวมกันต้องไม่เกิน สามแสน บาทท้าวแชร์ต้องไม่มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ใดๆจากการตั้งวงแชร์ซึ่งทางปฏิบัติแล้วเนี่ยวงแชร์ส่วนใหญ่เนี่ยเกินทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นคนเกินจำนวนมือเกินยอดเงินเกินแล้วก็ท้าวแชร์ก็ได้รับผลประโยชน์ฝ่าฝืนกฎหมายทั้งนั้นแหละซึ่งถ้าเกิดเป็นวงแชร์เล็กๆที่มันไม่ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าหรือไม่ค่อยมีปัญหาที่จะมาฟ้องกันวงแชร์ที่จะมาฟ้องกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นวงแชร์ที่เกินที่กฎหมายกำหนดเป็นวงแชร์ที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วพอวงแชร์เนี่ยเป็นวงแชร์ที่ผิดกฎหมายนะครับเวลาท้าวแชร์มาฟ้องลูกแชร์เนี่ยโอ้โหง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าลูกแชร์เนี่ยสามารถต่อสู้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฟ้องคดีแพ่งหรือคดีอาญามาเนี่ยท้าวแชร์ไม่มีสิทธิ์ฟ้องลูกแชร์เลยคดีแพ่งยังฟ้องไม่ได้เลยคดีอาญายิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับคุณไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยอย่างที่สองหากถูกฟ้องว่าท้าวแชร์บางคนเนี่ยมาฟ้องคดีอาญาลูกแชร์เลยก็หาฉ้อโกงฟ้องได้ไหมก็ยากครับนอกจากคุณจะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยแล้วเนี่ยโดยหลักแล้วมันก็เป็นแค่การผิดสัญญาเท่านั้นเองลูกแชร์ฟ้องสู้ง่ายมากนะครับรวมไปถึงเบี้ยปรับอะไรต่างๆเนี่ยถ้าท้าวแชร์มาฟ้องเนี่ยมันก็เป็นไม่สามารถใช้บังคับได้ซึ่งเรื่องต่างๆเนี่ยผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วไปลองติดตามชมกันดูนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยต่อให้เป็นการแปลงหนี้แชร์เป็นสัญญาใหม่อย่างที่นิยมทำกันนะครับก็คือทำแปลงหนี้แชร์เป็นสัญญากู้สัญญาค้ำประกันตีเช็คอะไรไว้เนี่ยถึงเวลาเนี่ยก็สามารถนำสืบที่มาที่แท้จริงของมูลหนี้แล้วก็ต่อสู้คดีได้อยู่แล้วนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับคือถ้าเกิดท้าวแชร์ฟ้องลูกแชร์เนี่ยถ้าวงแชร์มันเป็นวงแชร์เถื่อนวงแชร์ที่เกินจำนวนกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยยังไงลูกแชร์ก็ชนะนะครับท้าวแชร์ไม่มีโอกาสที่จะชนะเลยแต่สำหรับแนวทางการทำงานของผมหรือวิธีการที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยคือลูกแชร์เนี่ยถ้าเป็นหนี้เขาจริงเฮ้ยคุณไปเปียร์แชร์มาแล้วคุณได้เงินแล้วคุณไม่คืนเขาแบบเนี้ยคุณยังเป็นหนี้เขาอยู่เนี่ยทางปฏิบัติจริงๆแล้วก็ควรเจรจาไกล่เกลี่ยขอผ่อนชำระหนี้เขานะครับคือจะไปหัวหมอต่อสู้คดีอย่างเดียวเนี่ยผมก็มองว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยเป็นธรรมนะครับแม้กระทั่งในการทำงานของผมเองเนี่ยถ้าเขาถูกฟ้องมาผมก็จะเจรจาก่อนนะครับขอผ่อนขอเจรเกลี่ยขอเจรจาในยอดที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้หรือท้าวแชร์โอ้โหเคี่ยวจริงๆไม่ยอมอะไรไม่ลดเลยเลยเนี่ยก็ค่อยสู่กระบวนการต่อสู้คดีก็น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับต่อมาก็คือเป็นกรณีที่ท้าวแชร์ถูกลูกแชร์ฟ้องกรณีลูกแชร์ถูกท้าวแชร์ฟ้องเนี่ยท้าวแชร์ฟ้องไม่ได้แต่กรณีท้าวแชร์ถูกลูกแชร์ฟ้องเนี่ยถึงแม้ว่าวงแชร์นั้นจะเป็นวงแชร์ที่ผิดกฎหมายแต่กฎหมายเนี่ยเขาเปิดอำนาจเปิดโอกาสไว้ให้ลูกแชร์ฟ้องท้าวแชร์ได้ไม่ว่าวงแชร์นั้นจะผิดกฎหมายหรือเปล่าทั้งนี้ตามมาตราเจ็ดที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับดังนั้นแล้วหากคุณเป็นท้าวแชร์แล้วแชร์ล่มหรือคุณไม่จ่ายเงินให้กับลูกแชร์เนี่ยถึงแม้วงแชร์คุณจะเป็นวงแชร์ผิดกฎหมายลูกแชร์ก็ยังฟ้องคุณได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นหากคุณถูกฟ้องเข้ามาเนี่ยคุณจะแก้ไขปัญหายังไงก็ต้องดูก่อนว่าคุณถูกฟ้องคดีอะไรถ้าคุณถูกฟ้องคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงไม่ว่าเขาจะไปฟ้องเองหรือไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจออกหมายมาเนี่ยมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการต่อสู้คดีก็ต้องดูก่อนว่าคุณไปฉ้อโกงเขาจริงหรือเปล่าถ้าคุณแค่เปิดวงแชร์แล้วบริหารผิดพลาดมีลูกแชร์บางคนไม่จ่ายเงินทำให้ไม่สามารถรวบรวมเงินกองกลางได้พยายามเอาเงินส่วนตัวมาหมุนแล้วมันก็ยังไม่สามารถช่วยได้เป็นการวงแชร์ล่มปกติเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คดีอาญาข้อหาฉ้อโกงนะครับไม่เป็นความผิดยกเว้นว่าคุณจะกระทำการโดยทุจริตเอามือผีมารับเงินหลอกลูกแชร์ว่ามีคนอื่นมาเล่นแต่ความจริงแล้วไม่มีคนมาเล่นจริงหรือกระทำการที่เป็นทุจริตฉ้อโกงหลอกลวงคนอื่นเนี่ยถึงจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงลำพังเพียงวงแชร์ล่มเฉยๆเนี่ยไม่ถือว่าเป็นความผิดอาญาผมนำคลิปนี้ไว้แล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหากถูกฟ้องฉ้อโกงมาเราไม่ได้ผิดเราต่อสู้คดีได้อย่างที่สองถ้าเกิดเขาไม่ได้ฟ้องฉ้อโกงอะถ้าเขาไปแจ้งความดำเนินคดีตามความผิดตามพรบแชร์ที่ผมบอกละมาตราหกคือเปิดวงแชร์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ต้องดูคุณเปิดวงแชร์เกินหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกคือถ้ามันมีปัญหาคือวงแชร์มันเกินทั้งนั้นแหละถ้ามันเกินจริงๆคุณผิดจริงๆมีทางเดียวครับก็คือต้องรับสารภาพทั้งนี้ต้องดูก่อนนะความผิดพรบแชร์เนี่ยผู้เสียหายมาฟ้องคดีเองไม่ได้นะครับผู้เสียหายต้องไปแจ้งความถ้าคุณโดนแจ้งความความผิดพรบแชร์โทษมันก็เล็กน้อยไม่ได้ร้ายแรงอะไรแล้วก็โดยลักษณะแล้วความผิดมันก็ชัดเจนจากการเปิดวงแชร์ของคุณอยู่แล้วมีแชทไลน์มีแชทเฟซอยู่ว่าคุณเปิดวงแชร์เกินที่กฎหมายกำหนดถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แนะนำให้รับสารภาพแล้วขอศาลบรรเทาโทษให้ศาลลงโทษสถานเบาแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่จะไม่ติดคุกมากกว่านะครับจะผิดนะผิดแน่แต่โทษอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรก็อาจจะเป็นการรอการลงโทษเหมือนกับเราเอ่อเมาแล้วขับอะไรแบบนั้นแหละต่อมาข้อที่สามหากคุณถูกฟ้องคดีแพ่งเข้ามาถูกฟ้องคดีแพ่งมันก็ต้องทำยังไงมันก็ต้องรู้เราเป็นหนี้เขาจริงไหมนะครับอาจจะขอลดขอไกล่เกลี่ยขอต่อรองขอลดยอดเงินที่ได้รับผลกำไรมาแล้วก็คุยกันนะครับถ้าเขาไม่ลดให้เลยก็อาจจะต้องต่อสู้คดีในเรื่องของยอดหนี้ตามความเป็นจริงนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าฟ้องเป็นคดีแพ่งมาเนี่ยคุณเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ก็ไกล่เกลี่ยเจรจาหาทางผ่อนชำระกันนะครับส่วนใหญ่ก็ฝ่ายทนายฝั่งโจทก์เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้ผ่อนชำระอยู่แล้วสรุปแล้วหากคุณเล่นแชร์แล้วเกิดปัญหาไม่ว่าคุณจะเป็นท้าวแชร์หรือลูกแชร์คุณถูกฟ้องเข้ามาเนี่ยมันมีทางแก้ไขปัญหาทั้งนั้นแหละในส่วนของลูกแชร์ถ้าถูกท้าวแชร์ฟ้องเนี่ยโหพูดตรงๆว่าไม่น่ากังวลเลยครับประเด็นข้อต่อสู้กว้างขวางมากโอกาสที่ท้าวแชร์ชนะแทบไม่มีแต่ก็ถ้าเป็นหนี้เขาก็จ่ายเถอะครับไกล่เกลี่ยต่อรองนะครับยกเว้นว่าเขาบีบเราเกินไปก็อาจจะต่อสู้คดีไปเลยส่วนถ้าเป็นท้าวแชร์ฟ้องเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าหนึ่งคุณไปฉ้อโกงเขาไหมหรือเป็นแค่คุณบริหารธุรกิจผิดพลาดนะครับถ้าคุณไม่ได้ฉ้อโกงเขาคุณก็ต่อสู้คดีได้อยู่แล้วถ้าโดนแจ้งความความผิดพรบแชร์ก็ไม่เป็นไรแก้ไขยอมรับสารภาพในสิ่งที่เราผิดนะครับแล้วก็ หากถูกฟ้องคดีแพ่งมาก็เจรจาไกล่เกลี่ยต่อรองกันนะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับแค่ปรึกษาทนายความสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่รับฟังคลิปนี้อยู่นะครับมีได้รับปัญหาถูกฟ้องนะครับมีข้อพิพาทเกี่ยวเรื่องแชร์เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์แนวทางต่างๆนะครับหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามมาเดี๋ยวจะตอบให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ